ว่าวันนี้ชีวิตผมอยู่กับความเสี่ยงยังไงไม่ทราบ
ครับ คืออะไรพี่มีอะไรอ่ะ
เหมือนมีใครเอาปืนมาจ่อ ตึงตัวว้ายอะไรฮะอะไรฮะ
ว้าย
อะไรฮะ
คุณติดไว้เองนะครับ
อะไรครับ
เดี๋ยวมันลั่นโป่งป้าขึ้นมาตายเลย
เฮ้ย รู้ตกใจเลยอะ
พี่อย่าขยับพี่อยู่นิ่ง
ครับ
พี่อยู่นิ่งพี่อยู่นิ่งดูก่อนมีลูกเปล่า
อ๋ออ๋อไม่ต้องห่วงครับ
อะไรครับ
ลูกอยู่ด้านนี้
<laughs> ทุกคนอยู่ในความสงบไม่งั้นเด็กอ้วนเด็กอ้วนเด็กอ้วนนี่ตาย อะไรนะพี่ ครับครับพี่
ครับสะดุดใจตรงคำว่าไอ้ไอ้อ้วนเนี่ยครับ
พี่ไม่โจรมันต้องโหดโจรมันต้อง
เหมือนจะเหมือนเนาะ อ๋อโจรมันต้องโหด
โจรมันต้องพูดให้ให้แบบ
ครับพี่ว่าโจรไม่โหดพี่ว่าโหด เรียกซะใครไม่ค่อยนับถือเลยอย่างเงี้ยโอเคโอเคเอ้าการเราห้าท่านนะคุณชมพูสุทธิพงศ์วัฒนาจังครับสวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีครับ
คุณอนุวัฒน์เฟื่องทองแดง
อนุวัฒน์จัดให้
สวัสดีครับ
วันนี้วันนี้อาไก่เปลี่ยนไปนะฮะ
วันนี้อากาศเปลี่ยนไปใช่
หรือหรือว่าจะเชิญเจ๊ชอดก็ได้
ภาษาจีนได้ไหม
หรือว่าเป็นพี่เบิร์ดจ้าจ้าดี
อย่าอย่าเป็นคุณดีแล้วอนุวัฒน์จัดให้
อ่า
คล้ายๆนะคล้ายๆพี่เบิร์ดก็ยังจ้าจ้า
อ่าคล้ายๆนะครับ เออ
คุณต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ครับ
ชัด
เป็นไงฮะวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างที่แย่งชิงเก้าอี้ตัวนี้มาได้
วันนี้หอมเชื่อว่ารายการจะดูมีสาระมากยิ่งขึ้นค่ะ
นี่ นี่
เพราะว่าวันนี้อาไก่ไม่มาอาไก่ไม่มา
อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวกับตั๊กสิริพรใช่ไหมอ๋อยังคงเป็นพันธมิตรกับเขาอยู่
คือแต่หอมมาแทนเขาหอมก็งงนะคะตรงนี้มันเป็นขอบโต๊ะพอดีเลยค่ะขา
ครับ ทำไมฮะ
ขาโต๊ะกว้างมากเขานั่งค่อมได้อยู่ทุกอาทิตย์เลยค่ะคือหอมก็เข้าใจว่าเขาลูกหนึ่งเขานั่งได้
เขาไม่ได้นั่งแหกขาเขานั่งเบียดขาอย่างเงี้ย
แต่ก่อนไม่มีนะแต่ก่อนไม่มีเขาเป็นคนขอให้ติดตั้ง
อ๋อ
เขาเป็นคนขอให้ติดตั้ง
คุณคุณก็พูดกันไปสมัยก่อนตั๊กเวลาเขานั่งตรงนี้เขานั่งขัดสมาธิอยู่ครับ เขานั่งกับขาขัดสมาธิครับเขานั่งขัดสมาธิอยู่
<laughs> นั่งขัดสมาธิอ๋อ โอเคฮะ
นะฮะท่านที่สี่ครับคุณแอดวีรศักดิ์นินตัดครับ
สวัสดีครับพี่แอด
สวัสดีครับ กรรมการท่านสุดท้ายของเรานะครับคุณสมจิตจงจอหอ ได้ข่าวว่าช่วงนี้ไปไหนมาไหนครับนั่งฟุตบาทไม่ได้กทมจะมาเก็บอย่างเดียวเลย
สวัสดีครับ เล่นละครเป็นขอทานครับครับ
นะ เป็นขอทานที่แตกเหมือนที่สุดแล้ว
เหมือนมากเหมือนมาก
ครับเอาสีป้ายป้ายหน้าเหมือนเดะเลยฮะกทมจะจับอย่างเดียวผมบอกผมสมจิตนะครับ
แล้วเขาว่าไง
เพราะเฮ้ยถ้านั่นสมจิตนี่กับสรพงษ์แล้วนี่กับสรพงษ์แล้วเขาบอก
เฮ้ยเขาไม่เชื่อว่างั้นอะ
เขาไม่เชื่อ
ไม่เชื่อโอ้โห
ครับ
ชอบชอบ